สวัสดีจ้าพบกับผมกรเรืองแสงนะครับผมวันนี้นะครับผมก็เอาโปร AIS One to Call มาฝากกันนะครับผมนั่นก็คือโปร 4 เมกะบิตนะครับและก็โปร 10 เมกะบิตนะครับสำหรับเปิดเบอร์ใหม่นะครับหรือว่าย้ายค่ายเข้ามาที่ AIS นะครับผมโปรตัวนี้นะครับก็จะต่ออายุอัตโนมัตินะ6 เดือนนะครับผมสามารถสมัครได้ตั้งแต่วันนี้นะครับถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2563 นี้นะเรามาดูโปร 4 เมกะบิตกันก่อนนะครับ 4 เมกะบิตเนี่ยก็จะสามารถใช้ได้ 30 กิกะไบต์นะครับ 150 บาทนะ ถ้าใครชอบนะครับก็กดตามนี้เลยนะ กดดอกจัน 777 ดอกจัน 944 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับผมก็จะเป็นการสมัครโปร 4 เมกะบิตนะครับผม และถ้าใครชอบแบบ 10 เมกะบิตกันเลยนะครับผมแรงดีนะก็ จะได้เน็ตเนี่ย 30 กิกะไบต์นะครับ หลังจากนั้นก็จะถูก drop speed ลงนะ เหลือ 128K นะครับผม 200 บาทนะครับ ถ้าใครชอบก็กดตามนี้เลยนะ กดดอกจัน 777 ดอกจัน 945 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับผม มันก็ยังมีค่าโทรฟรีทุกเครือข่ายด้วยนะครับ นาน 30 วันนะ แต่ว่าต้องสมัครเพิ่มนะครับ ถ้าใครต้องการนะ ค่าโทรฟรีทุกเครือข่ายนะครับ โทรสูงสุดเนี่ยไม่เกินครั้งละ 15 นาทีนะครับผม ถ้าใครเกินนะก็จะคิดตามโปรโมชั่นหลักที่เรามีนะครับผม ราคาก็จะ 50 บาทเองนะครับ ถ้าใครชอบการโทรก็กดดอกจัน 777 ดอกจัน 714 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับผม 2 โปรนี้นะครับก็ถ้าใช้หมดไปแล้วนะ 30 กิกนะครับ ก็จะถูกฟับ speed ลงนะเหลือ 128K นะครับผมก็จะสามารถสมัครได้วันนี้จนถึงสิ้นเดือนนี้นะครับ 30 มิถุนายน 2563 นะเปิดซิมใหม่ยังได้อยู่นะครับ อันนี้เป็นโปรซิมใหม่นะครับ หรือว่าย้ายค่ายเข้ามา AIS นะครับ ก็ จะได้โปรพิเศษตรงนี้นะครับ ต่ออายุอัตโนมัติให้ 6 เดือนเลยนะครับผมซิมเก่าสมัครไม่ได้นะ อันนี้เป็นโปรซิมใหม่นะครับ ถ้าใครชอบก็จัดกันไปนะจ๊ะ